ฟาดเดือด เปิดคำพูดหนุ่ม กรรชัยถึงหัวหน้ากบ ลั่นอยากเจอหน้า จากกรณีที่หัวหน้างานไม่ให้พนักงานลาไปดูใจแม่ จนคุณแม่เสียก็ไม่ให้ลา ต้องไปทำงานก่อน ถ้าลาคือกลับมาที่ทำงานเขียนใบลาออกเลย ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสังคม และรอติดตามความคืบหน้า ล่าสุดนั้นหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยพูดถึงประเด็นนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ จะว่ากบไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเป็นกบนั้นหรือกบไหนก็แล้วแต่ บอกเลยว่าวิธีการทำแบบนี้มันป่าเถื่อนเกินไป ถ้ากบเองมีแม่กบไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ ถ้าเกิดกบมีแม่กบต้องเข้าใจ ว่าแม่กบตายจะทำยังไง พ่อกบตายจะทำยังไง อย่างนี้มัน แล้วคุณไม่ได้ไปร่วมงานศพพ่องานศพแม่คุณมันทรมานนะ อีกอย่างคือเขาไม่ได้อยู่ในเรือนจำถูกปะ ในเรือนจำเขาไม่ได้ปล่อยออกในงานศพพ่อแม่ อันนี้เขาอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปแบบเราๆ ถ้าไปไล่ออก ไม่ถูกต้องอะ เดี๋ยวรอเจอตัวก่อน อยากเจอหน้าว่ากบไหน